สวัสดีครับเพื่อนๆผม JayJarern นะครับ โอ้โหไม่พบกันมานานพอสมควรเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆที่ติดตามช่องกันอยู่ด้วยนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผมเนี่ยได้ไปมีประสบการณ์ในการใช้ Apple Care Plus อีกแล้วครับ ก็คือเจ้า iphone สิบหก ผมเนี่ยนะครับ อันนี้นี่คือเครื่องใหม่แล้วนะ <laughs> ใส่เคสแล้วด้วย <laughs> ปกติผมเป็นคนใช้โทรศัพท์แบบไม่ชอบใส่เคสนะครับ ก็ใช้อย่างนั้นมาตลอดทุกเครื่องเลย ล่าสุดเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยนะก็คือว่าเออเล็กไหมนะ ผมบังเอิญหลุดมือนะครับ แล้วตัว iphone สิบหก Pro ผมเนี่ยมันก็ร่วงลงไปกระแทกกับพื้นถนนคอนกรีตก็คือถนนเลยนะครับ แล้วก็ไปลงมุมเนี่ยมันไปลงพื้นพอดี ก็เลยเกิดการแตกร้าวของกระจกด้านหลังนะ ซึ่งก็ค่อนข้างเออร้าวกันใหญ่โตมากพอสมควร คือต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้ iphone สิบหก Pro มาสักพักหนึ่งนะ น่าจะเกือบเกือบปีหรือเป็นปีได้แล้วนะครับ ก็ปรากฏว่ามีการหล่นบ้างนะครับ มีการแบบเป็นรอยไอ้ขอบโลหะมันเป็นรอยแล้วก็บิ่นง่ายมากนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเครื่องก็มีรอยกระจกก็มีรอย ด้านหลังก็มีรอยอยู่บ้างเล็กน้อยๆ แต่อุบัติเหตุครั้งล่าสุดนี้มันทำให้รู้สึกว่าเออมันน่าจะถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราจะไปเคลมเครื่องกัน ใครที่ติดตามผมมาเนี่ยจะอาจจะทราบว่า ผมเนี่ยได้เคยไปเคลมเครื่อง iphone สิบหก มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่า นี่เป็นการเคลมครั้งที่สองอ่าสำหรับคนที่เพิ่งมาฟังครั้งแรกขออธิบายก่อนว่าตัวปกติแล้วเนี่ยเวลาเราซื้อ iPhone ของ Apple นะครับ มันจะมีประกันติดมากับโทรศัพท์เนี่ยหนึ่งปี แต่เป็นประกันตัวอุปกรณ์ของเขาคล้ายๆกับว่าสมมุติว่าถ้าเกิดแบตเตอรี่มันทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพภายในหนึ่งปี เสื่อมเร็ว หรือมีปัญหาวงจรหรืออุปกรณ์อะไรในเครื่องเนี่ยที่มันเสียหายนะครับ ไปเร็วกว่าเวลาอันควร โดยที่เราไม่ได้ไปทำอะไรมันนะ เขาก็จะเราก็จะสามารถเอาไปซ่อมมาไปเคลมได้ แต่ ไม่รวมประกันอุบัติเหตุ ซึ่งถ้าเราซื้อ Apple Care Plus นะครับ เป็นบริการเสริมนะ ก็ราคาสูงพอสมควร ทำให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ไม่ซื้อนะครับ เพราะว่าเครื่องโทรศัพท์ก็แพงแล้วใช่ไหม แต่ผมจะบอกเลยแล้วยังยืนยันครับว่าตัว Apple Care Plus เนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากแล้วก็ควรซื้อมากๆ ไม่ว่าคุณจะซื้อ iPhone iPad MacBook นะครับ หรือว่า AirPods เอาเป็นว่าอุปกรณ์อะไรของ Apple อ่ะ ถ้ามันมี Apple Care Plus ก็ซื้อเถอะนะครับ มันคุ้มค่าเพราะอะไรนะ ก็นอกจากมันจะยืดขยายเวลาประกันของตัว Apple เดิมเนี่ยนะครับ ประกันอุปกรณ์จาก หนึ่ง ปีเป็น สอง ปีในกรณีของโทรศัพท์นะครับ มันยังเพิ่มประกันอุบัติเหตุ ซึ่งเดิมเนี่ยไม่มีนะ ถ้าเราไม่ซื้อ Apple Care Plus จะไม่มีประกันอุบัติเหตุ ถ้าเราซื้อ Apple Care Plus จะได้ประกันอุบัติเหตุมาในระยะเวลา สอง ปีด้วยเช่นกัน นั่นแปลว่าสมมุติเราทำโทรศัพท์ตกน้ำ เราทำหล่นตกจอแตก เราทำหล่นแล้วมีรถวิ่งทับอะไรอย่างเงี้ย คือ คือเหตุการณ์ไม่คาดฝันต่างๆ เราเข้าห้องน้ำทำโทรศัพท์ร่วง ทำโทรศัพท์ตกส้วมอะไรแบบเนี้ย อุบัติเหตุทุกชนิดนะครับที่ทำให้เกิดความเสียหายกับโทรศัพท์เนี่ยมันจะมีการรับประกันเกิดขึ้น เราจะสามารถ claim เครื่องได้ อย่างในกรณีผมคราวที่แล้วเนี่ยผมก็ทำโทรศัพท์ร่วงแต่ไม่ได้แตกเยอะนะเป็นรอยแล้วผมก็ไม่พอใจอยากไป claim นะครับ ในการ claim ใช้สิทธิ์ประกันอุบัติเหตุของ Apple Care Plus เนี่ยจะมีค่าใช้จ่าย ซึ่งเขาเรียกว่าเป็น Service Fee นะครับไม่ใช่ค่าอุปกรณ์ ตั้งแต่ประมาณพันกว่าบาท สองพัน กว่าบาท หรือสูงสุดเนี่ยที่ สามพัน กว่าบาท อันนี้คือสูงสุดละ กรณีที่แบบเปลี่ยนเครื่องใหม่ทั้งเครื่องเลยซ่อมไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ fee เขาเนี่ยจะสูงอยู่ที่ สามพัน นะครับ ซึ่งจริงๆมันคือ สามพันสามร้อย บาทนะครับ ก็คือค่าใช้จ่ายที่วันนี้ผมเสียไปนั่นเอง เราก็ได้เครื่องใหม่มาเลย ไม่มีอุปกรณ์อะไรแล้วนะ มีมาแต่ตัวเครื่องสายอะไรทั้งทั้งหลายเนี่ยใช้ของเดิมนะครับ ก็จะเปลี่ยนตัวเครื่องทั้งเครื่อง ก็เรียกว่านี่คือสิ่งที่คุ้มค่ามาก แล้วไอ้การ claim ประกันอุบัติเหตุเนี่ยไม่จำกัดจำนวนครั้งด้วย ความหมายคือว่าในระยะเวลา สอง ปีเนี่ยเราจะแบบทำโทรศัพท์ตกแตก แล้วเราจะไป claim ด้วยวิธีนี้กี่ครั้งก็ได้ แต่อย่างที่บอกมันจะมีค่า service fee นะครับ มันไม่ได้แบบฟรีศูนย์บาท แต่มันก็เรียกว่ามันมันถูกมาก เพราะว่าถ้าเราดูในใบเสร็จนะครับ เขาจะเขียนเลยว่าค่าอุปกรณ์อย่างวันนี้ที่ผมไป claim เนี่ยประมาณ สองหมื่น กว่าบาท ผมไม่ต้องจ่าย ผมจ่ายแค่ Service Fee สามพันสามร้อย บาทนะครับ ผมก็ได้เครื่องใหม่มา และนี่เป็นการ claim ครั้งที่สอง แสดงว่า iphone สิบหก ที่ผมถืออยู่เนี่ย เครื่องแรกที่ผมซื้อมาจาก Apple เครื่องนั้นคือเครื่องที่หนึ่ง ผมเคยไป claim เปลี่ยนเป็นเครื่องใหม่มาแล้วครั้งหนึ่ง นั่นคือเครื่องที่สอง เครื่องล่าสุดที่ผมใช้ที่มันแตก แล้วผมก็เอาไป claim จนเป็นเครื่องนี้ นี่คือเครื่องที่สามแล้วนะครับ เป็น third version แล้วที่ผมใช้ iphone สิบหก Pro นะครับ ดังนั้นในครั้งนี้เนี่ยพอมันเกิดเหตุเนี่ยผมก็เลยตั้งใจที่จะเออกะว่าจะมาทำคลิปเล่าเรื่องแบบสมบูรณ์หน่อยคราวที่แล้วเนี่ยเล่าแบบหยาบๆนะครับ คราวนี้ก็มาตั้งใจเล่าละเอียดมากขึ้น สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยคือเข้าแอปพลิเคชัน Apple Support ไปโหลดใน iOS ได้ แล้วก็ทำการนัดหมาย ผมแนะนำเลยว่าใครอยากจะไป claim อะไรแบบนี้ให้ไปที่ Apple สาขา Central World นะครับ ไปที่ Apple โดยตรงเนี่ยมันรวดเร็ว มีอะไหล่พร้อม มีโอกาสที่จะได้เครื่องกลับมาเลย ภายในวันเดียวกันนะครับ หรืออย่างน้อยก็เร็วกว่า แล้วก็เขามีความพร้อมที่จะ service เราในทุกๆด้านเนี่ยมากสูงสุดนะครับ ก็จะสะดวกสำหรับใครที่อยู่ในกรุงเทพ ทั้งสองครั้งที่ผมไป claim ผมไปที่ Central World เสมอเลย ก็ทำการนัดหมายเสร็จนะครับ เราก็จะรู้เวลาวันล่วงหน้าแล้วก็เวลาสมัยก่อนเนี่ยเรียกว่าต้องนัดหมายล่วงหน้าเป็นสัปดาห์ แต่อย่างเมื่อวานเนี้ยผมเหตุเกิดเมื่อวานนี้ ผมนัดหมายแล้วก็มาวันนี้เลยนะครับ ก็เรียกว่าเรียบร้อยภายในแบบวันผมก็สามารถจัดการเรื่องทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยเลย พอถึงเวลานัดนะครับ เราไม่ต้องเป็นต้องไปล่วงหน้านานนะครับ ถึงเราจะไปก่อนแบบเป็นชั่วโมงเนี่ยเราก็ต้องรอตามเวลาอยู่ดีนะครับ เขาไม่ได้รัดคิวได้ แล้วก็ไปก่อนแค่ ห้าถึงสิบ นาทีก็พอนะครับ แล้วก็ไปที่ชั้น หนึ่ง ตรง Apple Store Central World มันตรงประตูทางเข้าเข้าไปเนี่ยมันจะมีโซนที่เขายืนรอต่อคิวกัน เขาจะเรียกว่า Genius Bar นะครับ ก็สามารถจะถามเจ้าหน้าที่ตรงนั้นได้ พอถึงเวลาก็จะมีเจ้าหน้าที่เชิญเราไปนั่งนะครับ มีจุดประจำแล้วก็มีคนมารับเรื่องมาดูแลเราต่อ ก็อย่างกรณีของผมวันนี้ เขาก็จะถามว่าผม backup เครื่องหรือยัง ผม backup ผมเนี่ยได้เอาพวกวิดีโอไฟล์รูปอะไรเก่าๆเนี่ยออกจากเครื่องหมดละ แล้วเพื่อให้ข้อมูลในเครื่องมันน้อยที่สุด แล้วก็ backup เครื่องลงไปใน iCloud ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เตรียมการอะไรต่างๆ แล้วก็เช็ครหัส Apple ไอ ดี เราจะต้องใช้นะครับ เขาก็จะทำการ run โปรแกรมทดสอบเบื้องต้นนะครับ โอเค พอ run โปรแกรมทดสอบเบื้องต้นเสร็จนะครับ เขาก็จะมาดูสภาพเครื่องนะครับ แล้วก็เพื่อดูตามความเหมาะสมว่าเอ๊ะจะซ่อมบางส่วน เปลี่ยนกระจกด้านหน้า เปลี่ยนกระจกด้านหลังไหม ของผมเนี่ยผมไป claim ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ เพราะว่าข้างหลังแตก ข้างหน้าก็มีรอยหลายจุดที่ผมสะสมรอยมานานละ รอ claim ทีเดียว แล้วขอบตัวเครื่องอ่ะของ iphone สิบหกอ่ะมันจะเป็นแถบโลหะใช่ไหมซึ่งมันบิ่นง่าย มันมีมีคมมันร่วงทีนึงมันก็บุบแล้วอะไรเงี้ย รู้สึกว่ามันไม่แข็งแรงเท่ากับ iPhone รุ่นเก่าๆ อย่างผมมี iPhone สิบเอ็ด นะครับที่ขอบมน ผมรู้สึกว่าแข็งแรงกว่าตัวไทเทเนียมรุ่น สิบหก เนี่ยมากเลย เดี๋ยวนี้รู้สึกว่ามันอ่อนแอลงไงก็ไม่รู้นะ เนื่องจากเขาเห็นว่าโอเค มีปัญหาทั้งหน้าหลังจริง แล้วก็ขอบตัวกรอบมันอะมีการบิ่น เขาก็เลยบอกว่าทำให้มันไม่สามารถจะเปลี่ยนกระจกได้ เพราะว่ามันบิ่น ก็เลยจะต้องเป็นการเปลี่ยนเครื่องทั้งเครื่องนะครับ ซึ่งจริงก็เป็นสิ่งที่ผมต้องการอยู่แล้วล่ะ เขาก็โอเคมาสอบถามความมั่นใจกับเรา พูดเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ สามพันสามร้อย บาทแล้วโอเค ซึ่งผมโอเคอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เขาก็จะไปหาเครื่อง เขาจะบอกผมว่าถ้าเครื่องรุ่นที่เราต้องการเนี่ยมันมีเขาจะเอามาให้เลย ถ้าไม่มีเราอาจจะต้องรอแบบรอรอสั่ง ซึ่งผมก็ค่อนข้างกังวล เพราะผมเนี่ยตั้งใจไปเพื่ออยากจะทำให้จบแล้วเอาเครื่องกลับมาใช้ต่อเลย คราวที่แล้วก็เป็นแบบนั้นนะครับ ก็โชคดีครับ มีเครื่องอยู่ในสต็อกนะครับ รุ่นที่ผมใช้เหมือนเดิมสีเดิม เปลี่ยนอะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็เขาก็ไปเบิกเครื่องมา เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมาทำการเอ่อเขาก็จะอัปเดต โอ เอส ของเครื่องนั้นก่อนใช้เวลาสักครู่นะครับ เขาจะเอาเครื่องไปต่อคอมพิวเตอร์ แล้วก็เครื่องใหม่นะ อัปเดต โอ เอส อะไรให้เรียบร้อย เสร็จปุ๊บ มาให้เรา transfer นะครับ ผมเนี่ยในเครื่องมี eSIM อยู่ สอง เบอร์นะ ทั้งของเครือข่าย True แล้วก็ เอ ไอ เอส แล้วก็มีข้อมูลต่างๆ มันมีวิธีการทำเนี่ยเขาบอกว่ามีอยู่ สอง แบบ แบบหนึ่งคือการที่เราเอ่อไป back restore backup จาก iCloud กับแบบที่ สอง คือการ transfer ตรงๆนะครับ ก็คือวางเครื่องข้างๆกัน แล้ว transfer หากัน ซึ่งแบบสองเนี่ยจะเสียเวลามากกว่า แต่จะสมบูรณ์กว่า ส่วนตัวผมก็ชอบแบบสองแล้วนะครับ ก็เลยบอกว่าเออผมขอ transfer ดีกว่า เจ้าหน้าที่เขาก็ห่วงว่าเออข้อมูลมันมันอาจจะทำแบบหลายชั่วโมงเลยนะ transfer บางทีอาจจะต้องแบบปล่อยเครื่องไว้แล้วมารับอีกที เพราะมันนานมากนะครับ อ่าผมก็บอกเขาก็เลยจะขอดูว่าเครื่องผมใช้พื้นที่ไปเท่าไหร่ ก็ใช้ไปไม่ถึงร้อยกิกนะประมาณ เจ็ดสิบ กว่ากิกเพราะผมลบข้อมูลออกแล้วนะส่วนมาก เขาก็เลยบอกว่าโอเคท่านก็เนี้ยสักชั่วโมงหนึ่งน่าจะน่าจะได้ไม่น่าจะนานมาก ก็เลยเริ่มต้นทำการ transfer นะครับโดยการวางเครื่องข้างกัน แล้วก็มีการส่องคล้ายๆกับเวลาเราใครซื้อ Apple Watch มา มันจะมีการ set up ที่แบบเอามือถือไปส่องบนนาฬิกาใช่ไหมก็คล้ายๆแบบนั้นเลยนะครับ เครื่องก็เริ่มทำการ transfer จริงๆ ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงครับ ผมรู้สึกว่าใช้แค่หลัก สิบ กว่านาทีเองนะจริงๆมันขึ้นที่หน้าจอแค่แบบไม่ถึง สิบ นาที เพราะว่าข้อมูลในเครื่องผมมันน้อยแล้วนะครับ เราเคลียร์มาละ ส่วนใหญ่จะเสียเวลาพวกข้อมูลภาพข้อมูลวิดีโอ ถึงบอกว่าให้ย้ายเอาออกจากมือถือไปลงคอมพิวเตอร์ก่อนจะดี พอถ้าเอามาด้วยมันจะเสียเวลาที่ร้านบางทีเราอาจจะเลยแบบทำไม่เสร็จอ่ะไม่ได้เครื่องกลับบ้านเนี้ยมันจะเสียเวลาเรามากกว่าใช่ไหมเสร็จปุ๊บ transfer เสร็จนะครับ ก็ทำการ transfer eSIM สามารถทำได้สำเร็จเลยโดยที่เสียเวลาหน่อยแต่ทำสำเร็จนะครับ ทั้ง เอ ไอ เอส ทั้ง True ทำทีละเบอร์ ก็กลายเป็นว่าเครื่องผมตอนนี้ก็สามารถใช้ต่อเนื่องได้เลยนะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันส่วนใหญ่ก็ทุก setup ทุกอย่างในหน้าตาคล้ายๆเดิม แล้วก็ ไลน์ ซึ่งผมค่อนข้างเป็นห่วง ก็มันแค่ให้ผม verify ผม backup ไลน์ ไว้แล้วนะ แต่มันให้ผม verify เบอร์ แล้วก็สักพักหนึ่งมันก็เข้าได้ contact อะไรก็ยังอยู่ ก็รู้สึก happy มากที่ ไลน์ ทุกวันนี้มันใช้ทำงานเยอะมากนะครับ ถ้ามีปัญหาไปก็จะวุ่นวายเหมือนกัน แล้วก็พวกแอปธนาคารนะครับ อย่างของกสิกรเนี่ยก็ต้องปิด Wi-Fi นะฮะ อันนี้กลับมาทำที่บ้านนะครับ แล้วก็เปิด จี พี เอ่อ เปิดให้มันใช้ตัว สี่จี ของมือถือ เบอร์ตรงกับที่เราลงทะเบียนกับธนาคาร เบอร์ที่เราไม่ใช้เราก็ปิดไปก่อนอย่างเงี้ยนะครับ ก็สแกนหน้าอะไรกันไป ก็สามารถจะเข้าแอป KBank แล้วก็ใช้งานต่อได้เลย โดยที่ไม่ได้ต้องไปที่ธนาคารเลย อันนี้ก็เรียกว่า happy มากๆ สะดวกมาก หลงจ้งรวมใช้เวลาไปทั้งหมดเนี่ย ผมไปเริ่มต้นประมาณ สองโมงสิบ ใช่ไหมครับ ประมาณไม่ถึง สามโมงบ่ายสามอ่ะก็เสร็จแล้วนะครับ เรียกว่าประมาณ ห้าสิบ นาที ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อย ชำระเงินเสร็จแล้วก็พร้อมกลับ ผมก็ไปช้อปปิ้งซื้อเคสนะครับ ก็คือได้เคสตัวนี้มาเป็นใสแบบสีเป็นของ third party นะครับ แต่คล้ายของ Apple เลย แล้วก็สวยมาก ผมก็รู้สึกว่าเออ ก็โอเค เอามาใส่ซะหน่อย ก็ลดโอกาสที่จะแตก ยิ่งเราเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆเนี่ย มันมักจะร่วงช่วงแรกๆนี่แหละนะครับ ก็รู้สึกว่าใส่เคสไปสักพักก่อนแล้วกัน เดี๋ยววางใจเดี๋ยวค่อยถอดกลับมาใช้เหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เลยอยากจะมาแชร์นะครับว่ากระบวนการระยะเวลาขั้นตอนที่ผมทำเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ค่าใช้จ่ายนะครับ และยืนยันจริงๆว่าเรียกว่าสนับสนุนมากๆ ให้คนที่ซื้อ iPhone นะครับจาก Apple เนี่ยซื้อ Apple Care Plus เนี่ยมันคุ้มจริงๆนะ ผมรู้สึกว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับอุปกรณ์เนี่ยเป็นอะไรที่มีแบบเยอะมากอะยกตัวอย่าง Apple ได้ถ่ายภาพเอาไว้ซึ่งผมชอบมาก ปัญหาอุบัติเหตุกับมือถือก็คือเราทำหล่นใช่ไหมอุบัติเหตุกับโน้ตบุ๊กก็คือบางทีเราวางแก้ววางกาแฟวางน้ำไว้ข้างโน้ตบุ๊กแล้วเผลอมือไปตบแล้วน้ำกระชอกท่วมคีย์บอร์ดเข้าโน้ตบุ๊กก็โอกาสเสียหายสูงมากนี่ก็คืออุบัติเหตุรู้สึกแบบว่าเออจริงๆแล้ว Apple Care Plus เรื่องการรับประกันอุบัติเหตุเนี่ยคือคุ้มค่ามากๆสมัยก่อนเนี่ยผมไม่รู้เรื่องนี้ผมเข้าใจว่า มันแค่ต่ออายุการรับประกันอุปกรณ์นะครับก็ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ Apple Care Plus เนี่ยมันมีการรับประกันอุบัติเหตุเพิ่มขึ้นมาซึ่งอันนี้แหละที่คุ้มค่าถ้ามันไม่มีประกันอุบัติเหตุนะมันมีแต่ประกันอุปกรณ์ยืดจากหนึ่งปีเป็นสองปีอ่ะผมว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยคุ้ม แต่ประกันอุบัติเหตุนี่คือดีที่สุดเลยครับที่ผมไป claim มาสองรอบแล้วเรียกว่าคุ้มสุดคุ้มถ้าผมไม่มี Apple Care Plus ใช่ไหมผมก็อาจจะต้องทนใช้มันไปอ่ะยาวนานหรือไม่ก็ไปเปลี่ยนแบบเปลี่ยนแบบเสียตังค์กับ Apple ซึ่งก็น่าจะค่าอุปกรณ์อะไรก็อาจจะแบบเป็นหมื่นอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ค่อนข้างสูงไม่คุ้มถ้าไปเปลี่ยนกับร้านข้างนอกก็อาจจะเสี่ยงที่เรียกว่าระยะประกันที่เรามีก็อาจจะหมดไปเพราะเราไปแกะเครื่องโดยไม่ได้ผ่านศูนย์ที่เขารับรองอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกว่าเออการมี Apple Care Plus เนี่ยมันสบายใจมากมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่ต้องกลัวถ้าผมจะทำร่วงทำหล่นพูดตรงๆความเสียหายสูงสุดที่ผมจะจ่ายก็คือ สามพันสามร้อย บาทก็มีโอกาสที่ผมจะเปลี่ยนเครื่องกลับมาใหม่นิ้งเหมือนตอนที่เราซื้อมาตอนแรกอะไรเงี้ยก็ตั้งใจไว้เลยครับว่าจะใช้ครบสองปีตามระยะเวลาของ Apple Care Plus เลยแล้วเดี๋ยว iPhone สิบแปด ออกเนี่ยค่อยว่ากันนะครับระยะเวลา Apple Care Plus ผมเนี่ยจะหมดประมาณช่วง กันยาปีหน้านะครับก็ผมก็เรียกว่าซื้อตั้งแต่เครื่องออกแล้วก็ซื้อประกันเลยก็คิดว่าเดี๋ยวยังไงช่วงปลายปีหน้าก่อนประกันจะหมดเนี่ยก็คงจะดูร่องรอยอะไรแล้วก็อาจจะไป claim อีกสักครั้งหนึ่งให้เครื่องมันใหม่ แล้วก็ค่อยให้ประกันมันหมดไปอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นอะไรที่อยากมาแชร์มาเล่าสู่กันฟังกับเพื่อนๆแล้วก็แนะนำด้วยว่าประสบการณ์ผมเป็นยังไงเคยได้ยินมาว่าก็มีคนที่มีประสบการณ์ที่หลากหลายกับ Apple Care Plus ดีบ้างไม่ดีบ้างบางคนก็ไม่ประทับใจแต่ของผมเนี่ยเรียกว่ายังรู้สึกว่ามันคุ้มค่าแล้วก็ยังประทับใจอยู่นะครับแล้วก็ยืนยันคลิปนี้ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสปอนเซอร์ Apple ไม่ได้จ้างมาไม่ได้มาคือมาพูดให้เนี่ยเพราะรู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่าจริงๆทุกวันนี้ผมจะบอกเพื่อนบอกใครทุกคนเลยถ้าซื้อ iPhone เนี่ย ซื้อ Apple Care Plus นะคุ้มมากแบบพยายามซื้อให้ได้มันคุ้มจริงๆแล้วแล้วเมื่อมันเกิดเหตุอ่ะจะรู้เลยว่าเออมันคุ้มค่าแต่สำหรับใครที่อาจจะแบบใส่เคสตลอดอยู่แล้วป้องกันสูงสุดอยู่แล้วที่ผ่านมาใช้โทรศัพท์เนี่ยใส่เคสไม่เคยเสียหายเลยเอาจริงๆก็อาจจะไม่จำเป็นก็ได้แต่กับใครที่ชอบใช้โทรศัพท์แบบผมเอ่อท้าท้าความเสี่ยงนะก็คือไม่ใส่เคสอะไรแบบนี้ไม่ติดฟิล์มไม่ทำอะไรเลย ควรซื้อนะครับซื้อเถอะครับ แล้วมันจะคุ้มค่าจริงๆ ยังไงในคลิปนี้ก็ไม่ได้มาพูดเรื่องน้ำหอมเลยนะ มาพูดเรื่องของ iphone แล้วก็ Apple Care Plus นะครับ แล้วก็ประสบการณ์ที่ผมไปมา ก็หวังว่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนบางคนที่อาจจะสนใจ หรือว่าใครกำลังจะถอย iPhone หรือกำลังจะถอย Apple Care Plus อยู่ ก็หวังว่าจะเป็นส่วนให้ช่วยตัดสินใจได้นะครับ ยังไงถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และก็จะบอกว่าจะกลับมาทำคลิปนะครับ มีเพื่อนทักท้วงหลายคนแล้วหายไปไหนเลยจะกลับมา ก็เดี๋ยวจะกลับมานะครับทำคลิปกันต่อ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับผม JayJarern นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ